สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นพญาครุฑนะครับรุ่นร.5ครุฑมหาลาภนะครับ ของพระอาจารย์วราวัดโพธิ์ทองนะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับลงยาสามกษัตริย์ผม พระอาจารย์วราวัดโพธิ์ทองนั้นก็โด่งดังนะครับเรื่องครุฑเป็นเบอร์หนึ่งของครุฑเมืองไทยพญาครุฑเมืองไทยนะครับผม อดีตถ้าเป็นมุสลิมนะแล้วก็ ต้องมาบวชตามคำบัญชาของเทพนะครับของเทวดาต่างๆนะครับต้องไปฟังประวัติท่านดูนะครับอดีตการท่านเคยเกิดเป็นพญาครุฑน้อย แล้วก็ มาจุกจิกพญามุจลินจนกระทั่งถูกพญามุจลินจับขังจนตายพญามุจลินก็คือพญานาคนะครับองค์พญานาค ที่ นะครับแผ่ปกแม่เบี้ยพุทธองค์ช่วงที่พระองค์เข้านิโรธสมาบัตินะฮะ7 วัน 7 คืนนั่นแหละ องค์นั้นนะฮะปัจจุบันก็ยังตามความเชื่อนะตามความเชื่อก็ยัง ดำรงธาตุขันธ์อยู่ปัจจุบันนะครับ อายุท่านยาวนะครับท่านเป็น กึ่งเทพนะพญาครุฑกึ่งพญานาคกึ่งเทพนะครับอยู่ในชั้นจาตุมนะครับเทพ พญานาคนะครับพญานาคมีตั้งแต่อยู่ตั้งแต่สวรรค์ลงมายัน ข้างล่างนะเป็นสัตว์เลื้อยคลานนะเดรัจฉานเลยนะฮะ จากนั้นก็แล้วแต่ใครจะพิจารณาแบบไหนนะครับท่านก็ได้รับพรจาก อาจารย์วรานะก็ได้รับพรจาก พญามุจลินเวลาท่านดูดวงไทยอะไรต่างๆก็จะแม่น ก็บอกไม่ได้เรียนหมอดูมาฮะ ก็เป็นพญามุจลินมาบอกนะมากระซิบ นะครับ มาแจ้งให้ท่านทราบด้วยจิตนั่นเอง เป็นเรื่องแปลกนะครับต้องไปฟังท่านเล่าดูมีเรื่องแปลกเยอะ นะครับ ส่วนเรื่องพญาครุฑเนี่ยท่านก็อย่างที่บอกท่านสร้างพญาครุฑแล้วปรากฏว่าสามารถนำมาซึ่งโชคลาภเงินทองเยอะแยะมากมาย แล้วก็มีการนับถือสืบกันมานะครับครุฑของท่านก็เป็นเบอร์หนึ่งในแผ่นดินนะ ข้างหลังก็เป็นองค์ในหลวงรัชกาลที่5นะครับสมเด็จพระปิยมหาราชของเรานะ เราก็ทราบกันดีว่าท่านเป็นพระโพธิสัตว์เป็นมหาเทพอยู่เนี่ยเราก็ต้องตัวแหวนมีโค้ดวอแหวนรัศมี วอคือวราอาจารย์วรานั่นเอง นะครับ ซึ่งผมได้ถ่ายรูปขยายไว้แล้วจะเห็นชัดกว่านะครับเอากล้องส่องแล้วก็ถ่ายเลย นะครับเหมือนท่านได้ส่องกล้องเอง นะครับ พญาครุฑก็เป็นนะครับใครที่มีบุญสัมพันธ์กับองค์พญาครุฑนะก็จะเป็นวัตถุมงคล ให้โชคลาภนะครับ การลมเพลมพัดนะครับการคุณไสยต่างๆ พญาครุฑท่านก็เป็นมหาเทพที่มีสินทรัพย์มากมายนะครับพระนารายณ์ให้ท่านมีฐานะเท่ากันเนื่องจากเคย สู้กับพระนารายณ์แล้วปรากฏว่านะครับไม่มีใครแพ้ใครชนะท่านก็เลยอาสานะครับองค์พญาครุฑก็เลยอาสาเป็นภาณะพระนารายณ์ ส่วนพระนารายณ์ก็ นะครับ จะยกย่องให้ท่านมีฐานะเท่ากันนะครับเวลาจะไปไหนท่านก็ให้ใส่ไว้ตรงกลาง นะครับกลางพระมาลากลางหมวกของพระนารายณ์นะครับ ความเชื่อครุฑในทางเรื่องของการปกครองแผ่นดินเราก็คือนะครับ พญาครุฑนั่นเป็นสัญลักษณ์แห่ง นะครับพระมหากษัตริย์นะครับของเรานะครับผม เป็นอำนาจนะครับพระราชอำนาจ ในทางราชการ นะครับราชการก็จะใช้พญาครุฑเป็นเครื่องหมายนะครับแห่งอำนาจ นะครับ ฉะนั้นเวลาไปไหนเนี่ย ผู้ผีไปฉาดเกรงกลัวนะครับ องค์พญาครุฑ นะครับไม่ว่าจะเป็นการเข้าไปในป่าต่างๆนะครับพวก สัมภเวสีต่างๆนะครับมีเรื่องกล่าวถึงมีเล่าถึงมากมายนะครับโดยเฉพาะยิ่งพระอาจารย์วรานะผมมีประสบการณ์เยอะนะครับพุทธอาจารย์วราเนี่ย บางทีติดไว้แล้วก็ไปนั่งกินข้าวที่ไหนมันถ้ามันมีแบบแหล่งของงูนะงูจะวิ่งหนีกันกาวเลยนะแปลกไม่วิ่งหนีเลื้อยหนีนะครับเลื้อยหนีกันกาวดูตัวเล็ก นะหมีกันใหญ่ เพราะนั้นลืมถ่ายคลิปออกมามันแปลกดีนะครับเวลาไปนั่งกินข้าวแล้วก็พก พญาครุฑพระอาจารย์วราไปเนี่ย นะท่านมีองค์พญาครุฑมีพลังพญาครุฑศักดิ์สิทธิ์เยอะนะฮะ รายการนี้มาพร้อมกล่องเดิมๆตั้งแต่เบอร์ยังไม่02เลยนะฮะยัง828อะไรเนี่ย428แต่เบอร์สมัยนี้คงเปลี่ยนไปนะเบอร์ของทางวัด มาพร้อมกล่องเดิมๆฮะ นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ โทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ